สวัสดีครับ outsidethailand dot com นะครับ วันนี้มา pratadluang ในสปปลาวนะครับ ลองดูนะครับว่าจะมีอะไรน่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าสปปลาวเป็น เป็นประเทศที่ผมว่ามันโอเคนะครับ ลองดูนะครับว่าสปปลาวณ pratadluang มีอะไรบ้างครับ ก็จะมีร้าน ขายของที่ระลึกนะฮะ แล้วมีท่องเที่ยวมากมาย ที่จะเดินเข้ามาแต่น้องคนนี้กำลังกิน อันนี้คือผ้าไหม ขายผ้าไหม นะครับ แล้วก็ ของที่ระลึก นะครับ และอันนี้คือองค์พระธาตุหลวง ลองดูนะครับ เผื่อเผื่อเพื่อนๆอยากมาเที่ยวพระธาตุหลวงแล้วจะได้ รู้ว่า พระธาตุหลวงมีอะไรบ้างนะครับ
เอาแม่นมาสัตว์
ก็มีทั้งฝรั่งทั้งญี่ปุ่นทั้งคนไทยนะครับ ที่มาเที่ยวพระธาตุหลวง เพราะว่าเป็นเหมือนกับแลนด์มาร์คที่นี่นะครับ ของลาวนะครับ ลองดูนะครับเผื่อเพื่อนๆพี่ๆ อยากจะมาเที่ยวมาดูมาสนุกที่นี่นะครับ ก็จะมีเสื้อ
ค่ะสี่กองร้อยไปแสกยี่สิบบาทค่ะ
เสื้อตัวอะไรครับ
อันนี้ร้อยบาทค่ะ
แพงจังเลยอ่ะ
สวยๆค่ะหนาดีค่ะ
<laughs> อันนี้แซวแม่ค้าเล่นครับ โอเคลองดูนะครับ พระธาตุหลวงก็จะเป็นอารามหลวง หรือไม่เป็นที่สักการะของคนลาวนะฮะ ที่ที่อยู่ในเวียงจันทร์ ก็บอกแล้วว่ามีแต่ฝรั่งมีแต่คนไทย แล้วก็มีคนญี่ปุ่น นะครับ
What was that, Jill?
อันนี้คือพระธาตุหลวง องค์เต็มนะครับ เราจะมีของขาย ของพวกนี้จะคล้ายๆกันนะครับ โอเคผมว่า
ไปแล้ว
แล้วถามว่าถูกไหมก็ถูก แต่ว่าแล้วแต่เราจะ ต่อว่าจะได้ถูกแค่ไหนนะครับ โอเคสำหรับของฝากดูแค่นี้แล้วกันนะครับ แล้วก็มาดูที่องค์พระธาตุหลวงนะครับ ลองดูนะครับว่าองค์พระธาตุหลวงเป็นยังไงบ้าง นี่ครับองค์พระธาตุหลวง ของประเทศลาว ที่หลายคนอาจจะเคยมาหรือไม่เคยมาผมไม่ทราบนะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้ผมได้มาผมก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูว่าองค์พระธาตุหลวงในเวลาประมาณสัก บ่ายสามโมงเย็นนะครับ แดดก็ค่อนข้างร้อน แต่บางทีผมคิดว่า น่าจะ อากาศดี แต่ผมบอกว่าอากาศไม่ได้ต่างกับบ้านเราเท่าไหร่นะครับ นี่ครับองค์พระธาตุหลวง ด้านหลังนี่คือ ด้านหน้านี่คือ เจ้าเมืองของเมืองเวียงจันทร์นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ลองมาดูนะครับ วันนี้นะครับสำหรับทริปนี้ outsidethailand ดอท คอม เที่ยวสบายๆสไตล์สปป.ลาวนะครับ แล้วก็คอยติดตามไปว่าผมจะไปไหนต่อนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ